สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินอีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ มีแบ่งปันด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะ แอดไลน์มาได้เลย หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผม โทรมาสอบถามราคาได้นะครับ แอดไลน์มาถามราคาได้นะครับ สู้ไม่ไหวก็ ผ่านแค่นั้นนะครับ ช่องอ้ายพาเพลินไม่มีอะไรมากนะ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ที่ผม แกะไว้นะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันชัดๆนะครับ ให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผม อ่า สองเหรียญนี้ก็ มี คนจองแล้วนะครับผม มีพี่พี เอฟ ซี จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นรายการที่จะแบ่งให้นะครับผม ก็ผ่านไป วันหนึ่งนะครับผม ผ่านไปหนึ่งวันนะครับ ไปแล้วนะครับ ครึ่งลังนะครับ อันนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ท่านใดสนใจนะ หมดแล้วคือหมดผมจะไม่หานะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า ราคา มันมีการอัปเดต อัปเดตตลอดนะครับ ผมก็เลยจะ ขอแค่นี้นะครับ บอกก่อนนะครับ รุ่นนี้ขอแค่นี้นะครับผมหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นเสมาร้อยปีนะครับผม อ่า ก็ดูเสมาแปดรอบที่หลายท่านที่ผมหากันมานะครับให้อ่าที่ที่หลายท่านถามผมกันมาแล้วให้ผมหานะครับ เสมาแปดรอบ ผมไม่เคยหาให้ให้ใครได้แม้แต่คนเดียวเลยนะครับผมเพราะว่า ราคาแพงจริงนะครับ แพงมากๆเลยเสมาแปดรอบนะครับ ก็ไม่ทันตรงนั้นก็ เก็บรุ่นนี้นะครับผมผมแนะนำเลยนะครับ เก็บรุ่นนี้นะมาเดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันชัดๆนะครับผมไปครับผม มาครับผม เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูชัดๆเลยนะครับผม เป็นชุดสัมมนาหุ่นยกกลังนะครับสำหรับ สองกล่องนี้นะครับ ที่ผมเปิดไปจากคลิป หรือท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้นะครับ ในการคะเนื้อนะครับผมแล้วก็ติดเลข number ให้เลือกกันแบบนี้ นะครับผมนี่นะครับ นี่ อ่าก็เลือกเลยนะครับ จิ้มได้เลยนะ ก็วัดดวงนะครับ ช่องผมนะครับ ส่วนมากจะเป็นการวัดดวงซะส่วนใหญ่นะครับผม อันนี้ผมก็เอาเสมาร้อยปีมาแบ่งทุกท่านนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ปล่อยด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนแรกว่าผมว่าจะเก็บไว้เป็นลังนะครับ ว่าก็รอระยะเวลาสักปีหนึ่งนะว่าค่อยออกมาปล่อยอย่าง เสมาแปดรอบนะครับผม อ่าอย่างเสมาแปดรอบ แต่ตอนนี้ก็ ลังหนึ่งก็น่าจะเป็นล้านนะ สำหรับเสมาแปดรอบนะครับ การจองก็ราคาก็ประมาณนี้แหละ เสมาร้อยปีแหละนะครับผม อ่าแต่เขาทำมาเพื่อที่แบบว่าคนที่สำหรับคนที่พลาดนะครับเสมาแปดรอบก็มาเอาเสมาร้อยปีกันนะครับ เสมาร้อยปีนะครับก็จะมีสองบล็อก จะมี ไม่แน่ใจว่ากี่มีกี่บล็อกนะต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ ก็จะมีบล็อกอ่าที่ที่ผมพอทราบก็จะมีบล็อกสลับ นะครับมีบล็อกสลับ ผมก็ได้เกริ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับบล็อกสลับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ผมไม่มีเนี่ยตัวอย่างนะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบอันนี้กันนะครับ ก็น่าจะเข้าใจพยายามเข้าใจเนาะ <laughs> นะครับผมน่าน่าจะเข้าใจตามกันนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ อ่าเราขอเปิด กล่องนี้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับอันนี้เตรียมส่งไป นครราชสีมานะครับอันนี้ก็เตรียมส่งไป ส่วนกล่องนี้เตรียมส่งไปกรุงเทพนะครับผม เสมาแปดร้อยอ่าเสมาร้อยปีนะครับก็เป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญที่เล่นหากันหมุนเวียนกันตลอดนะครับ ก็คือตั้งแต่พระออกมาก็มีการไลฟ์สดเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเสมาร้อยปีนะครับ มีการไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับ ก็ราคาก็สามารถยังจับต้องได้ยังไม่ถึงขนาดแปดรอบนะครับผมการเก็บพระต้องใช้ระยะเวลานะครับผมกว่าจะเป็น กว่าแปดรอบกว่าจะ เนื้อล่างสุดไป เจ็ดแปดพัน ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่าบางคนนี่ตั้งตัวได้เพราะเสมาแปดรอบเลยนะครับผม แล้วก็ลองมาก็จะเป็นเสมาร้อยปีนี่แหละนะครับผม อ่า นี่แหละที่ลองมานี่นะที่เขาว่า อ่ารุ่นพลิกชีวิตนะนี่แหละนี่แหละนะครับผมที่เขาจองนะราคาจองอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะแต่พอพระออกมาปั๊บ ราคาดีดมา แปดหมื่น เก้าหมื่น ตอนนี้เป็นแสนแล้วนี้ตอนนี้ที่ผมเห็นนะตอนนี้ลังลังละแสน นะครับลังละแสนนะลังละแสนบาทนะครับใครที่ได้ราคาจองก็ลองคิดดูนะครับว่าเขาพลิกชีวิตอะไรยังไงบางคนลองจองสักสิบลังนะครับ ลองจองสิบลังสิตอนนี้ไปเท่าไหร่ลังละแสน เออ นะครับก็ลองคิดดูเล่นๆนะครับผม นี่อันนี้นะนี่อันนี้ผมก็จะเตรียมส่งไปต่างประเทศเหมือนกันอันนี้เตรียมส่งไปไต้หวันนะครับก็มี พี เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็มีนะสำหรับผม ที่ประเทศลาวนะครับผมตอนนี้เห็นว่า ขนส่งไทยก็ เอกชนนะทางเอกชนเขาก็สามารถที่จะส่งได้เหมือนกันนะครับสปป.ลาวนะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็ราคาผมก็คิดตามจริงนะครับผม มาเดี๋ยวมา รีวิว อันนี้ให้ให้ชมกันนะครับผม ก็คือเนื้ออ่าทองทิพย์นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับ อันนี้คือไม่ตัดปีกนะ อันนี้ พี เอฟ ซี เขาก็ปิดไปนะครับเลขสองหลักด้วยนะ ราคาแบบ แบ่งปันจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับผม เข้ามาให้ชมกัน นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ให้สังเกตด้านล่างนะบล็อกสลับดูยังไงนะครับให้สังเกตด้านล่างเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับถ้าเป็นพระราชมงคลนะ ถ้าเป็นพระถ้าถ้าขึ้น ว่าพระราชนะครับด้านหลังต้องเป็นพัดยศนะครับก็คือมีการแต่งตั้งนั่นเองนะครับมีการแต่งตั้งยศ หลวงพ่อนะครับก็คือเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมก็เป็นได้ ได้ได้ชื่อเป็น พระราชนะครับผมเป็นพระราชแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับนี่ อันนี้คือบล็อกปกตินะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพระครูนะครับ ด้านหลังต้องเป็นยันถ้าพระครูด้านหลังเป็นพัดยศนั่นคือบล็อกสลับ นะครับดูง่ายๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับผม นี่ สวยงามครับผม อันนี้คือเหรียญต่อไปจะเป็นเนื้อ ทองแดง ลนดำนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันผมเชื่อว่าคนที่ได้ไปก็น่าจะแบบ ถูกใจหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นพัดยศนะครับผม บล็อกสลับก็น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ ให้ดูชื่อด้านล่างก่อนอันดับแรกนะครับผม อ่า ถ้าเป็นพระราชแล้วด้านหลังเป็น หลังยันล่ะ นั่นก็คือบล็อกสลับเหมือนกันนะครับ พระราชต้องด้านหลังต้องเป็นพัดยศ แบบนี้นะครับผม ก็รายการลุ้นก็มีมากมายเลยนะครับผมใบรายการก็ออกมาแล้วนะครับท่านใดสนใจอ่า อยากจะได้ใบรายการก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมส่งไปช่องทางไลน์นะครับ รายการนะ ถือว่าการสร้างนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับผม เงินที่ได้มานะครับจำนวน ที่ผู้สร้างเขาสร้างนะครับผม เขาเอพุทธศิลป์นะครับผมก็มอบให้หลวงพ่อโดยตรงเลยนะครับจำนวนสิบล้านบาท มีหลักฐานมีอะไรชัดเจนนะครับ ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับผม น้อยนะครับผมที่จะเห็นใบ ใบการส่งมอบนะครับผม พยานนะครับ น้อยนะครับ ก็มีรุ่นนี้ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ โอเคนะครับผมท่านใดสนใจนะครับที่จะอยากจะได้รุ่นนี้นะครับเก็บไว้สักเหรียญนะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณห้าสิบลุ้นได้นะครับผมนี่นะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับมีเลือกมีเลขให้เลือกกันนะครับผมไม่รู้ว่าเนื้อเงินอยู่เลขไหนนะครับปักปะฉลุอยู่เลขไหนนวะอยู่เลขไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่แน่ใจคือไม่รู้เลยนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมอ่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทุกคนนะครับผมก็วัดกันที่ดวงนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็คงไม่มี อี พี ต่อไปแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ก็ถ้าเหลือผมก็น่าจะเก็บไว้เองนะครับผมก็ว่าจะเก็บเอาไว้สักปีนะแล้วก็มาปล่อยอีกทีนึงนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเผื่อมีรุ่นอะไรที่สวยๆแล้วถูกใจท่านก็สามารถเข้ามาทักทายหรือสอบถามกันมาได้เลยนะครับอะไรที่ผมหาให้ท่านได้ผมก็จะหาให้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ